เออ ทอดใหม่ๆเลย จะเปิดมาจักปีละ
สองสามปี
สองสามปีแล้วเนาะไก่นี่แม่นเฮามักเองแม่นบ่ มักจักมื้อ มักยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่ อันนี้แม่นถนนเส้นหยังเขาเอิ้น ฮู้บ่เส้นเส้นลงไปจะลงไปใต้เนาะแม่นบ่
ไปแคม
ลงไปแคมป์ของเส้นแคมป์ของเนาะเขาเอิ้นเนาะอ๋อ ตักรถอ่า ท่าน
ไก่หมักโอ้โคตรยาก
อืม
หยอกหยอกหยอก
เป็นไง
อืมมีหอม
เข้าเข้าเนื้อบ่
อืมมีความหอมกระเทียม
อืมแม่นหอมกระเทียม
หวานหน่อยหนึ่ง
ไก่ทอดกระเทียม
อืม
ได้เรื่องเลยครับ
กับข้าวเจ้าเนาะ
อืม
ลงโตเลย ผักหวาน อืม
ได้ป่ะ
มาเลย
อันนี้เด้ อีหยังกะ
หนังไก่
อีหยังอะนะ
เลี่ยงเกาะหนังไก่